สวัสดีครับ สมาชิกช่อง Mao โฟร์ เค Diary ทุกๆคนนะครับผมนะถ้าใครเข้ามาในช่องหน้าช่องของผมเนี่ยนะครับผมจะเจอปุ่มฟ้าๆตรงนี้นะครับผมซึ่งปุ่มฟ้าๆตรงนี้เนี่ยคือปุ่มสมัครสมาชิกช่องนะครับผมซึ่งถ้าใครต้องการเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของช่องของผมเนี่ย ก็กดปุ่มสมัครสมาชิกช่องได้เลยครับซึ่งพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยจะมี สมัครสมาชิกให้เลือกมากมายนะครับผมตั้งแต่ ห้าสิบ บาท สามร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ถ้าใครชื่นชอบผมมากๆเนี่ยสามารถสมัครสมาชิก หนึ่งพัน บาทเพื่อสนับสนุนผมได้เลยนะครับผมนะซึ่งการสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถทำให้ผมมีกำลังใจทำช่องนี้ไปอีกยาวนานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับหุ้นท่องเที่ยวเล่นเกมอะไรพวกนี้นะทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องเข้ามานะครับผมจะได้ดูก่อนคนอื่นเป็นเวลาตั้งเจ็ดวันเลยนะครับผมและในการ live stream สดๆของผมเนี่ยนะครับผมสำหรับสมาชิกช่องเท่านั้นนะครับผมที่จะแชทสดๆกับผมได้นะครับผมซึ่งคนที่สมัครสมาชิกช่องผมเนี่ยก็จะได้ป้ายผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของช่องของผมไปเลยนะครับป้ายของผมเนี่ยจะมีสีต่างๆมากมายถ้าใครต้องการเป็นผู้สมัครสมาชิกช่องของผมแล้วก็สามารถกดสมัครได้เลยนะครับผมซึ่งเวลากดสมัครไปแล้วเนี่ยนะครับผมนะหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับผมเป็นการชำระเงินซึ่งการชำระเงินเนี่ยมีตั้งแต่บัตรเครดิตบัตรเดบิตแล้วก็ PayPal เลยนะครับผมนะซึ่งถ้าในมือถือเนี่ยอาจจะมี การเป็น Google Pay ด้วยนะครับผมนะถ้าใครชื่นชอบผมจริงๆแล้วก็สมัครสมาชิกช่องกันเข้ามานะครับผมและสามารถเข้ามาแชทสดๆกับผมนะใน live stream นะถ้าใครสมัครสมาชิกช่องของผมแล้วก็ผมจะขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้สนับสนุนทุกท่านถ้ายังมี สมัครสมาชิกช่องของผมอยู่เนี่ยผมก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆนะครับผม นะงั้นผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ